และนี่คือฮีโร่ fighter offlane ที่ damage แรงมากๆอย่างกับ assassin แต่ผมจะทำให้ฮีโร่ตัวนี้แรงยิ่งขึ้นไปอีกด้วยเซตไอเทมที่เติมดาบ cri และ rune Rampage ในเมื่อลิงวัดหนังมัน cri ไม่แรงแล้ว งั้นฉันก็ขอมาเล่น Biron cri แทนกันแล้วกัน ซึ่งผมก็ไปเห็นหลายๆคลิปในแอปดำนะครับ cri ทีเดียว carry mage ตัวแตกกันได้เลยนะฮะโดยสำหรับ rune ไอเทมพลังแฝงผมก็ใช้ตามนี้เลยนะครับผมจะเห็นได้เลยว่า damage ล้วนๆทุกอย่างนะครับแล้วก็ใส่ rune Rampage ด้วยนะครับถ้า skill สองแล้วลั่น critical ขึ้นมานี่คือมีตัวแตกกันแน่นอนนะฮะสำหรับใครที่พร้อมจะไปลุย rank กับ Biron critical แล้วแล้วก็ฝากกดไลค์คลิปหนึ่งครั้งแล้วไปกันเลยครับผม Richman Shop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมที่งาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบห้า พบเจอเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังคับคั่งที่บูธพร้อมพบปะถ่ายรูปแจกลายเซ็นและกองทัพเหล่าคอสเพลเยอร์สุดฮอตที่รอต้อนรับจัดเต็มนับสิบที่บูธตอกย้ำความเปย์ทุ่มเทของรางวัลกว่าครึ่งล้านบาท กิจกรรมอัดแน่นตลอดทุกวัน และกิจกรรมลับแจกของสุดพิเศษจาก Ragnarok Genesis ห้ามพลาดความยิ่งใหญ่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แล้วพบกันที่บูธ Richman Shop อาลีครับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยเชื้อสายดาวงานทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pjy Gamer นะครับผมและตอนนี้เราอยู่กับ Biron ฮีโร่ meta ที่โคตรแรง และผมจะทำให้มันแรงขึ้นไปอีกด้วยสาย critical ในตำนานครับผมบอกเลยว่าแอปดำนี่คือเล่นสายนี้กันเต็มไปหมด วันนี้ผมจะเอามาเล่นในแอปแดงบ้างนะครับว่าจะเป็นอย่างไรและจังหวะนี้ใครจะเทกับเราได้ไม่มีอยู่จริงครับผมแล้ว first blood มา และ skin นี้ดีตรงท่าเต้นครับโอ้โหบอกเลยว่ายังจ้าเลยครับไปชนเลนกันต่อนะฮะจังหวะนี้คุณม้าคุณม้าโอ้แต่ว่าเขาเวลสามครับเวลเยอะกว่าเราเพราะฉะนั้นเราจะแบบติ่มๆนิดหนึ่งนะครับม้าเนี่ยถ้าเวลสี่เนี่ยผมว่าเราน่าจะไม่ไหวนะเพราะว่าเขาจะมีอมตะนะครับยังไงก็ลงม้าทันนะเราไม่น่าจะ burst ม้าได้ไวขนาดนั้นนะครับผมอุ้ยแต่ว่าเราใกล้จะเวลสี่แล้วม้าเข้าเลนกลางครับฟาร์มก่อนละกันสำหรับการเล่น Biron นะครับจริงๆก็เล่นไม่ยากเลยนะแล้วก็สนุกมากๆนะครับเราเพียงแค่ต้องแบบมีการเก็บสะสมเกจพลังนะครับแล้วก็ skill ต่างๆเนี่ยก็จะดีขึ้นนะครับผม skill สองมี stun skill หนึ่งแรงขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับแต่มันจะยากตรงจังหวะเข้าเนี่ยแหละฮะเพราะว่าระยะเข้าทำ damage ของตัวนี้นะครับค่อนข้างสั้นเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นผมก็จะมีการเอาฟิกกง flicker มาช่วยนะครับผมยืดระยะ skill สองเข้าไปใกล้ๆแล้วก็ combo ใส่ตัวบางๆนะครับผมจังหวะนี้ครับเพื่อนเราตี Dark Slayer อยู่เดี๋ยวเราไปดูซะหน่อยนะครับโอ้โหไม่รู้จะมาทันหรือเปล่าตูเลนรอดไหมแล้วรอดครับผมเอาเรื่องจัดๆนะครับแต่ว่าตัวที่เหลือ
เธอเป็นลูกคุณหนูเธอเป็น
สวัสดีครับน้องคริสซี่ เดินผ่านมาแบบนี้เลือดครึ่งหลอดก็ต้องโดนนะโอ้ยแล้วตรงนี้ผมว่าไม่ไหวว่ะเพื่อนมันมันได้ไหมตันช่วยไปหนึ่งทีแต่ว่าเขามีการซีซีพอดี <laughs> สรุปกูทำไปทำไมก็ไม่รู้นะครับแต่ว่ากิ้งกบรอดอยู่นะครับจังหวะนี้โอ้โหทำไมมาเลนนี้กันเยอะจังเลยอ่ะนะครับฟาร์มหาตังค์ไปครับเดี๋ยวชิ้นแรกเนี่ยเราจะพยายามทำเป็นเจาะฟ้า Broken Spear ไม่ให้ warp หรอกอืมโเนี่ยครับระยะมันสั้นนะมันแบบผมอยากให้ skill สองอ่ะเตะไกลกว่านี้อีกนิดนึงนะจะแบบโอ้โห perfect สุดๆนะครับแต่เข้าใจแหละว่าฮีโร่ตัวนี้ไม่ได้เล่นยากขนาดนั้นนะครับก็เลยแบบอาจจะมีข้อจำกัดหลายๆอย่างนะครับถ้าเกิดว่าโกงเกินไปเกมก็อาจจะไม่สมดุลนะครับผมใครที่อยากจะสัมผัสความแรงของไบรอนนะครับก็ต้องหาจังหวะในการเอาตัวเข้าไปใกล้ๆให้ได้นะฮะและจังหวะนี้แหละม้าอุ้ยขึ้นมาเลยโอ้โห โอ้โหแรงอยู่เว้ย <laughs> กูครึ่งหลอดแล้วเนี่ยนะครับเพราะว่าตัวของเรานะครับค่อนข้างบางนะครับผมจะมี ulti ของเราเนี่ยแหละที่ได้โล่เยอะนะครับทำให้ดูอึดแต่ว่าเอาจริงแล้วฮีโร่ตัวนี้บางมากนะครับผมแต่ ulti นี่คือแบบผมโคตรชอบเลยอะ cooldown มันแบบน้อยจัดใช้เล่นกับ creep ก็ยังได้นะครับยืน offlane เนี่ยเราสามารถใช้ ulti ต่อศัตรูเรื่อยๆเลยนะครับคือแบบไม่ต้องกักกันเลยทีเดียว และจังหวะนี้ครับข้างบนสามตัวงั้นหรอแทนที่เราจะตีป้อมนะครับเราไปเดินเกมกันดีกว่านะเผื่อมีอะไรทำนะครับ แต่ว่าทีมเรานี่ รวมตัวฮีโร่ไม่มี stun นี่หว่า <laughs> อาจจะมีคนเปิดยากอ๋อมีกิ้งกบอยู่ครับผมเดี๋ยวรอกิ้งกบรวบให้แล้วกันนะ อ่ายังไงครับ เอ๊จะมีไฟไหมนะโอ้ดูมืดๆนะครับเนี่ยอาจจะไม่มีนะครับน่าเสียดายจังแต่ไวโออยู่คนเดียวไงไปปะไปปะเฮ้ย เพื่อนโดนนะดิ <laughs> กลับมาช่วยตรงนี้ก่อนน้องคิกซี่โดนไปหนึ่ง combo ครับตัวแตกแล้วเหลือทางด้านของทาจิโดเรียโอ้โห ผมอาจจะไม่ไหวเนี่ยเดี๋ยวขอลองเชิงก่อนนะครับอ่าเขาโดดออกไปถอยดีกว่าเพื่อน no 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 เฮ้ยตูเลนมางั้นหรอตูเลนมางั้นหรออาจจะไหวนะครับ สวยแต่สำหรับโดเรียนั้น skill สองผม cooldown ช้าไปอาจจะต้องปล่อยฮะ ตอนนี้ครับประมาณห้านาทีนะครับสกอร์สี่ต่อสี่ถือว่าแบบนี้สูสีเลยทีเดียวนะครับน่าจะสนุกแน่นอนนะครับตานี้ผมชอบนะเกมที่แบบสูสีสูสีแบบนี้นะครับไม่แบบนำโด่งเกินไปไม่แบบแพ้เยอะเกินไปเฮ้ยแต่แพ้เยอะนี่คนดูน่าชอบนะครับ ศูนย์ยี่สิบอะไรเงี้ยเกิดเอ่อเปิดเกมมาศูนย์ยี่สิบนะครับ โดดมาช่วยเพื่อนสักหน่อยโอ้โหแต่ว่าเขาสามตัวเลยวะสักหน่อยไหมสักหน่อยไหมขอลองอืมได้ประมาณครึ่งหลอดครับ ถ้ามีแบบอะไรอ่ะอิกกี้ ulti เข้ามาอ่ามีตูเลนครับผมถ้ามีอิกกี้แบบโยนเข้ามาเมื่อกี้นี่แบบสนุกเลยนะหรือว่าอิลูเมีย ulti ลงมานะครับโอ้โหบอกเลยว่า จีจ้าน่ะนะฮะ อืมไม่เราหนืดจังวะ ต้องถอยแล้วครับทาจิมาทาจิเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่แก้ทางเราได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับผมเพราะว่าฮีโร่เราเนี่ยมีเกราะเยอะใช่ไหมแต่ว่าทาจิมัน true damage นะครับมันทะลุเกราะมาเลยเพราะฉะนั้นการเล่นอะไรกับทาจิเราก็อาจจะต้องระวังนิดหนึ่งนะครับผมแต่จริงๆไบรอนเนี่ยก็ไม่ควรจะต่อสู้กับแท้งหรือว่า fighter อยู่แล้วนะครับเราจะเน้นไปที่ตัวบางๆอย่าง mage แล้วก็ carry มากกว่าขอแบบชุดเดียวตายอะไรประมาณนั้นนะฮะซึ่งในเกมนี้เนี่ยเราก็ combo ใส่น้องคริกซี่เนี่ยชุดเดียวอะตายแน่นอนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากเห็นในวันนี้ แล้วกูมือไปโดน ulti สิ่งที่ผมอยากเห็นในวันนี้นะครับผมก็คือการที่เรา skill สอง flicker เข้าไปแล้วก็ combo แบบเตะ critical แบบแรงๆทีเดียวตายนะครับแบบที่เราเห็นกันบ่อยๆในแอปดำเนี่ยวันนี้ผมจะทำได้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับผมแต่ว่าเท่าที่ผมลองเล่นมาเนี่ยการที่เรา skill สองเข้าไปแล้วเตะทีเดียว critical เนี่ยมันไม่ตายนะครับเหมือนว่าเราต้อง skill สองเข้าไปแล้ว ulti ก่อนเพื่อทำ damage สักนิดนึงแล้วค่อยเตะตามไปนะครับมีสิทธิ์ที่จะทีเดียวตายอยู่นะครับแบบนั้นก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะมีภาพหรือเปล่าเฮ้ย อุ้ยน้องน้องคริกซี่ไม่เดินมาเหรอน้อง เดินไปไหนแล้วโอ้โหจบละ นะครับอดเลย อยากเตะจังเลยหมาแกงกาเดินไปเปิดจังหวะนี้เดี๋ยวเราล้วงหลังให้เพื่อนอืมครึ่งหลอดครับ น่าจะได้อยู่นะ ขอใส่สุดเลยแล้วกัน
Flicker
<laughs> ไม่น่าจะรอดนะ ไปลุยกันต่อตอนนี้เราได้ดาบ critical มาแล้วนะฮะอัตรา cri เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมบอกเลยว่าถ้าเกิด skill สองแล้วเอ้ยติด cri ติด cri มันจะแรงมากๆเลยนะเออแต่ก็ไม่ได้ติดบ่อยขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะทำช็อตแบบ skill สองเข้าไป ulti แล้วเตะทีเดียวตายเนี่ยยากอยู่นะครับเนี่ยพอไม่ติด cri มันก็จะแบบไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับได้มาครึ่งหลอดนะสำหรับม้าเออแล้วก็ถ้าเกิดว่าจะทำ combo เนี้ยต้องมีอ่า stack เนี่ยสอง gauge เป็นอย่างน้อยด้วยนะครับถึงจะแรงนะครับผมก็ถือว่าเงื่อนไขค่อนข้างเยอะอยู่นะครับแต่สิ่งที่ยากที่สุดเนี่ยผมมองว่าเป็นการหาจังหวะเข้าไปทำ carry นะโดยเฉพาะช่วง late game เนี่ยผมรู้สึกว่าฮีโร่ตัวนี้ค่อนข้างหาจังหวะในการเข้าทำ damage ยากมาก นะครับเพราะว่าระยะเขาสั้นจริงๆต่อให้มี flicker ก็ยังยากอยู่ดีในการที่จะแบบฝ่าดงตีนทั้งหมดเอาตัวเข้าไปใกล้ๆ carry นะครับแล้ว carry ก็สามารถ flicker หนีเราได้อีกทีนึง โคตรยากนะครับแต่เราจะพยายามนะครับผมตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ไวเลตเดินผ่านมา หรือเดินลัดบน เฮ้ย แล้วมาจริงเลยครับโอ้โหโดนไปหนึ่งเป้งแล้วเรียบร้อยตัวแตกแต่ว่าเมื่อกี้เหมือนจะไม่ได้ติด critical ป่ะแค่ตัวเลขมันใหญ่หรือเปล่านะครับถ้าติด critical เนี่ยอาจจะมีแบบ one shot one kill นะครับผม จังหวะนี้ทาจิจะเดินขึ้นมางั้นหรอ ต้องลองนะครับไม่ตายหรอกแต่แบบต้องลองอะว่าเท่าไหร่นะครับโอ้ซูมเพื่อน ถ้าซูมโดนนี่อาจจะมีแตกนะครับ ซูมไหมอ้าวไม่ซูม มือไปโดนปุ่ม cancel หรือเปล่า นะฮะ จังหวะนี้ เตะไหมครับ เก็บเก็บเกตเก็บเกต แต่ก็อยากได้ buff แดงนะอ้าวอ้าว กูตีตั้งนานจังหวะนี้ช่วยตูเลนตี dark ไม่ครับผมเลี้ยว <laughs> ขอไปเล่นงานไวโอเลตหน่อยละกัน
Flicker
สะใจดีจริงๆโอ้ย บอกไงวะเนี่ย ไม่ต้องออกละกันโอ้โห โคตรแรงโคตรแรง
เหมือนผมกำลังตามหาบางคนหรือบางสิ่ง ความรู้สึกเนี่ย
หลบแบบดิจิตอล ตามมาจริงเหรอหนึ่งทีโอ้โหครึ่งหลอดครึ่งหลอดต่อมาน้องต่อมา ที่มันแหลกอะไรขนาดนี้วะเนี่ย ทีเดียวแบบครึ่งหลอดแล้ว ulti ก็คือแบบกูดาวไวจัดด้วยนะครับ ตรงนี้ครับ เรา ulti ว่าวไป ulti ว่าว ผมน่าจะตามไม่ทันอ่ะม้ามันวิ่งไวนะครับโอเคเฮ้ย พุ่งเปล่า รอนะเผื่อแบบเผื่อแบบกดผิดนะฮะ โอเค ฟาร์มต่อไปครับผมตอนนี้เราได้เทมมาสี่ชิ้นแล้วนะครับเดี๋ยวเทมชิ้นต่อไปเนี่ยโหสนุกสนานแน่นอนนะครับสำหรับดาบแดงเฟลทูธ โคตรแรงนะครับ ผมแบบตื่นเต้นแล้วอะว่าแบบเราจะทำช็อตนั้นให้คนดูได้ดูหรือเปล่านะครับผมจะพยายามนะ แต่จริงๆก็มีตัวบางถึงสองตัวให้เราทำเลยนะเป็นคริกซี่นะครับผมแล้วก็ไวโอเลตนะครับ เหลือแค่ว่าหาจังหวะในการเข้าทำอย่างเดียวแล้วฮะตอนนี้ อ่า เฮ้ยไม่เหลือแค่นั้นนี่หว่ากูต้องลุ้นด้วยว่าจะจะติดคีหรือเปล่านะเพราะว่า critical อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้โหแต่จังหวะนี้ ผมอยากเล่นนะแต่มันก็แบบ เหมือนจะโยนอ่ะไม่ไม่ไม่เอาดีกว่าโอเคครับเพื่อนเราซูมคลิกซี่ได้อยู่ นะฮะผมต้องขอโทษสายบวกด้วยนะครับที่อาจจะไม่ได้ใส่สุดนะเมื่อกี้ตูเลนเราอยู่ข้างล่างนะครับคนเราน้อยกว่าผมกลัวแบบตายห้าคนแล้วแบบเกมมันจบเลยอะนะครับไหนๆผมแบบสะสมของมาขนาดนี้แล้วนะครับโอ้โห เพื่อนตายสี่เดี๋ยวเราดันขวานิดนึงครับ อ่า น่าจะมีคนมากันอยู่แหละ ไม่กันหรอ ถ้าไม่กันผมตีบ้านแตกเลยนะแล้วไม่มีคนกันจริงๆครับผมว่าผมต้องตีแล้วล่ะมีคีปขึ้นบนด้วยน่าจะได้สองแหลกเลยครับจังหวะนี้อ่า แต่ว่าแหลกกลางเราก็น่าจะโดนเช่นเดียวกันนะครับผมเฮ้ยจังหวะนี้อยากลองน้องคิกซี่ว่ะโอ้ย แล้วกู skill โดนมาไม่ถึงคิกซี่ก็เอียโยนบ้างอะไรบ้างเพื่อความสนุกสนานของชีวิตนะครับ ไม่ได้ตั้งใจจะโยนหรอกแต่ คำนวณระยะพลาดไปหน่อยครับมันมันแบบมันสั้นมากจริงๆตรงนี้ครับยืนเหม่อโอ้โหแต่ว่า เขามี flicker เฮ้ยคริกซี่ เดี๋ยวเรามาทดสอบพลังดาบแดงเฟลิวทูธกันครับคุณผู้ชมกับม้าเฮ้ยปั๊บโอ้โหไม่ติดคีว่า ได้ประมาณนี้ครับผมไม่ติดครีนะโอ้โหฉากแบบแอปดำนี่หายากอยู่นะครับคือมันต้องติดคีด้วยนะอ่าโอ้โห ว่าจะไปเล่น carry ข้างบนนะครับโดนเปิด map แบบนี้เราต้องถอยเลย ตอนนี้น้องโดเรียเขาแบบของ roam เปิด map แล้วนะเราน่าจะเข้าไปพร้อมกับกิ้มกบกิ้งกบยากแล้วนะครับผม โอ้โหตูเลนตัวแตกเอาว่ะ ผมรู้สึกได้กลิ่นแบบ ความตึงยังไงก็ไม่รู้นะตอนนี้คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมพูดตรงๆเลยว่าผมกำลังพยายามอย่างเต็มที่ในการเข้าถึงตัวคริกซี่กับไวเลตนะครับแต่แบบ ยากมาก นะครับเขาแบบ position ในการยืนนี่คืออยู่หลังสุดแล้วมีน้องโดเรียกับทาจิเป็นแผงหน้านะครับโอ้โห หาจังหวะยากมากครับแต่ผมจะพยายามนะครับทุกคนมาอีกแล้วครับโดเรียเปิด map ไล่กูอีกแล้ว รอหน่อยนะครับทุกคนรอหน่อยนะช็อตนี้แหละทุกคนช็อตนี้เราจะเข้าหลัง เขาต้อง flick หนีแน่นอน อ่าเจอตัวจนได้แต่ว่า ไม่ติด cri อ่ะไม่เท่ครับติดตายเกิดด้วย ไม่ผ่านไม่ผ่านช็อตนี้ไม่ผ่าน เรามีโล่นะ เรามีอ้าว มัน true damage ลุยกันต่อครับขออนุญาตสับรองเท้าแป๊บนะครับ เฮอร์เมสซีเล็ก เดี๋ยวเราจะวิ่งไปที่ God Slayer นะครับเพราะว่าเขาตีอยู่แต่ไม่รู้ว่าจะไปทันหรือเปล่านะครับและเรียบร้อย God Slayer เป็นของทีมตรงข้ามครับผมจับคนช้าได้ป่ะจับคนช้าได้ป่ะ แล้วเจอเป็นไวโอเลตครับผมจังหวะนี้โอ้โห ไม่ติด cri อีกแล้วอ่ะ แต่ต่อให้เมื่อกี้ติด cri ก็ไม่เท่อยู่ดีนะครับเพราะว่า ยังไงอ่ะผมต้องการแบบไม่ติดอะไรเลยไม่ติดเคียวไม่ติดเกาะเกิดนะครับเพราะฉะนั้นยังไม่ผ่านนะครับผมเดี๋ยวเราจะหาฉากนั้นกันต่อนะครับโอ้โห พวกคลิปที่อยู่ในแอปดำนี่คือแบบ หาฉากแบบนี้กันยากขนาดนั้นเลยเหรอมันหายากมากจริงอะเนี่ยโอ้ยแต่ว่าเกมจะจบแล้วหรือเปล่าครับจังหวะนี้เพื่อนไปตรงกลางแล้วนะครับ อ้าวแล้วมา triple kill และเรียบร้อยครับ quad kill หมดตี้ <laughs> น่าจะมีการมา ulti สองรอบเกิดขึ้นนะครับถ้าถ้าให้ผมเดานะ นะครับ อืมผมว่าผมไม่ไหวกับม้าว่ะนะฮะ ทำ wave ไปนะครับเพราะว่าโอ้โอ้โอ้ไม่สู้ครับใจเย็นนะครับ ผมว่าผมไปทำ wave ดีกว่าเพราะว่าเขายังมีมันม่วงสองตัวนะครับอยู่ด้านขวานั่นนะ โอเคเดี๋ยวรอเพื่อนเกิดครับว่ากันใหม่ครับชิวๆชิวๆ damage หนักหน่วงดีมากเลยผมชอบว่ะนะครับตัวนี้เนี่ยเคลียร์มันม่วงแบบสนุกมากอะนะครับถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยมันต้องแบบ damage แบบมาทีละน้อยทีละน้อยนะครับอันนี้แบบตูมป้างปุ้งเป้งปุ้งป้าง นะครับ ulti ก็กดได้นะฮะตอนนี้ครับ ยืนมองหน้ากันอยู่ตรงเลนกลางครับผมแต่ว่า creep เข้านะฮะ <laughs> เดี๋ยวเพื่อนหยุดบวกก่อนตรงกลางถอย ชิบหายแล้วดูจาก minimap ผมว่ามาแกงก้าไม่รอด แล้วถ้ามาแกงก้าไม่รอดเรามีสิทธิ์แพ้ได้เลยนะครับ late game ระดับยี่สิบเจ็ดนาทีแบบนี้ นะฮะ เอาละมีประเด็นมีประเด็นแต่ว่า ทำใจดีสู้เสือไปก่อนครับเรายังมี wave creep พิเศษที่เป็นแบบ mega creep นะครับตูตาต่อมแต้มติตี อาจจะยังรอเกิดได้นะครับ หมายถึงรอมาเกงก้าเกิดนะครับผม โอเคครับตายเกิดสลับเคียวเรียบร้อย ห้าสิบวิ God Slayer เกิดนะครับเดี๋ยวเราไปทำเลนขวาอ่า เดี๋ยวเราไปทำอ่าเราไปทำเลนขวาครับโทษทีพูดกระตุกกระตักตื่นเต้น มีม้ามาครับผมเราอาจจะ ไม่บวกกับม้านะเพราะว่าม้ามีเคียวนะครับต่อให้เรา burst ไปเนี่ยยังไงมันก็ติดเคียวแล้วเขาก็ขึ้นม้าลงมาทันนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ burst ไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ เราดัน wave เฉยๆก็พอแล้วนะครับตรงนี้ ยี่สิบวิ God Slayer เกิดครับ ตรงกลางอย่าเพิ่งบวกนะรอมากันก้าก่อนนะเอาแล้วเอาแล้ว โอ้โหแล้วตายสองด้วย ฝั่งตรงข้ามอยู่กันครบแบบนี้ ผมว่าผมไม่ไม่เดี๋ยวนะ ผมดันต่อนะครับ ถ้าม้ามาผมค่อยไปนะครับเขาจะได้เหลือเหลืออ่าฮีโร่น้อยลงนะครับม้าน่าจะเดินมาละ ไปดัน wave เพื่อน ม้าไปดัน wave เออ ครับตรงนี้เป็น fight สามต่อสี่นะผมว่ามีสิทธิ์นะครับผมว่ามีสิทธิ์
清风作，一阴一阳之谓道，紫气东来。
ยิงกบ เอาปะล่ะ ขอรวบสวยๆทีนึงเพื่อน ขอรวบสวย
明马标价的那些雾，非黑即白。
สวย เออติดคีสักทีเถอะนะ double kill มาครับจังหวะนี้ดับคู่ครับทั้งลูก จี เอ็ม หนึ่งลูก จี เอ็ม สอง patch หน้าก็แสดงความเสียใจกับไบรอนด้วยนะครับน่าจะโดน nerf แน่นอนนะทรงนี้ ไม่น่ารอดโอเคครับผมว่าเราจบเกมกันดีกว่านะครับอาจจะหาฉากแบบโซโล่เข้าไปคิทีเดียวตายยังไม่เจอนะครับต้องให้กิ้งกบช่วยสักนิดหนึ่งนะเพราะว่าแบบ late game แล้วหาจังหวะยากมากจริงนะฝั่งตรงข้ามก็เล่นตึงใช้ได้ด้วยนะครับดูสกอร์ตามอยู่ยี่สิบสี่ต่อสามสิบหกนะครับจบเกมดีกว่า ปั๊มแล้วก็เป็นอีกครั้งที่พวกเราปลอดภัย ขอบคุณ เอ็ม วี พี ซึ่งได้แก่ไบรอนคนนี้นั่นเองนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าเป็นฮีโร่ที่เล่นสนุก มากๆโดยเฉพาะต้นเกมกับกลางเกมนะครับ late game เนี่ยอาจจะหาจังหวะเข้าทำยากนิดหนึ่งนะครับผมก่อนสุดท้ายนี้ผมขอให้ทุกคนทานข้าวอย่างอร่อยแล้วก็มีความสุขในทุกๆวันนะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ